สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องชาว YouTube ทั่วโลกครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ยูทูป บ้านนอกครับผม หลังจากที่ห่างหายกันไปสามมือสามมือสี่มือนะครับ พี่น้อง ที่ไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็ด้วยภารกิจนะครับ ภารกิจหลายๆอย่าง ที่ต้องเฮ็ดได้แต่ละมือครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูฝนของภาคอีสานหรือฤดูฝนนะครับ ช่วงนี้ ภาคอีสานก็เริ่ม ลงทำไร่ทำนาแล้วครับ ลงทำไร่ทำนาแล้วช่วงนี้ก็บางคนก็หว่านข้าวตกกล้า ด้วยภารกิจหลายๆอย่าง ก็เลยบ่ได้ค่อยได้ลงคลิป เนื่องด้วยมัน <coughs> มันยากครับ ยากทั้ง งาน YouTube แล้วก็งานหลัก งานหลักก็คือ ช่วงนี้ผม ปลูกไม้ยูคาครับ ยูคาลิปตัส ผมปลูกอยู่ประมาณสามสี่ไร่ครับช่วงนี้ อันนี้ก็ไปเอามาอันนี้ร้อย ร้อยต้นเลยครับนี่ กระดาษดับเบิลเอ ซื้อมาต้นละ สี่บาท ต้นละสี่บาทร้อยต้น อันนี้อันนี้ร้อยร้อยต้นครับถุงถุงนี้ร้อยต้น ถุงนี้ก็ร้อยต้น ผมซื้อมา สองถุง เนี่ย สองถุงถุงละร้อยต้นก็สองร้อยต้น ต้นละต้นละสี่บาท เพื่อว่าสิเอามาปลูก มันยังบ่ยังบ่พอครับ ยังบ่พอ ต้องปลูกอีกประมาณจักเป็นพันต้น ปลูกอยู่ที่ของผมนี่แหละครับ เพราะว่าของผมก็เฮ็ดเอ่อพวก ไร่มัน ปลูกมันนะครับ ปลูกมันปลูก มีข้าวมีหยังนำมันก็เลยยากครับช่วงนี้ บ่ค่อยเห็นว่าลงคลิป บางเพื่อนบางคนก็บอกว่าเอ๊ะหายไปไหนสันจั่งซี้ เป็นลักษณะจั่งซี้ครับ เขาจะใช้ขุยมะพร้าวเพาะ กระดาษดับเบิลเอ อันนี้ปลูกอยู่ประมาณ สามปี สามปีก็ตัดขายได้แล้วครับ กระดาษดับเบิลเอ เป็นไม้ยูคาตัวเร็ว ไม้ยูคาตัวเร็วมันสิแต่ก่อนนี้มันจะใส่ถุงถุงเพาะถุงสีดำ แต่ว่าช่วงช่วงนี้เขา เป็นโรงงานเป็นโรงงานผลิตออกมาแบบนี้เลย กำลังเป็นที่นิยมของ แถวแถวบ้านผมนี่แหละเขาจะปลูกกันอยู่ ก็เลยสิมาบอกพี่น้องว่า ทำไมไม่เห็นผมลงคลิป ก็ด้วยนี่แหละครับ ด้วยงานหลายๆอย่าง ทำไร่ไถนาช่วงนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้เบิ่งนะครับ เป็นระยะต่อไป ช่วงที่รอ รอให้โรคระบาดให้มัน หมดหมดเนี่ยมันถึงจะได้ไปโน่นไปนี่ครับช่วงนี้โรคระบาด ทั่วโลกครับที่ที่รู้ๆกันอยู่โลกนี่แหละ ขนาดอยู่บ้านนอกยังไป ไปหามาสู่กันลำบาก ไปหามาสู่กันลำบากครับบ่ฮู้ว่ามื้อใด มันจักสิเบิดไปจากโลกนี้ ก็ คิดฮอดคิดถึงที่เราครับผมพี่น้อง คิดถึงเพื่อนๆทุกคนครับถึงผมจะไม่ลงคลิปแต่ผมก็ไปเยี่ยมเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละ ไปเยี่ยมไปยามกันตลอด ไม่เคยลืมครับ เพราะว่าเราทำ YouTube เราก็ต้องแบ่งเวลา ตอนนี้บรรยากาศที่เห็นนี่มันครึมๆครับมันอาจสิว่า ภาพอาจสิบ่ชัดเพราะว่า ช่วงนี้ฝนกำลังตกเลยครับเนี่ย กำลังตก ตกหยุดไปเมื่อกี้นี่ฝน อากาศเลยครึมๆสลัวสลัว อันนี้ขนาดหกหกโมงเช้ากว่าแล้วนะครับหกโมงจะเจ็ดโมงเช้าแล้วนี่ อยู่บ้านนอกตื่นเช้าครับตื่น ตีตีสี่กว่า ตีสี่กว่าคนก็เริ่มลุกกันแล้วครับ ลุกขึ้นหนึ่งเข่าเป่าไฟยังเรียบร้อยแล้วบางคนก็ทำภารกิจลงไร่ลงนา แต่ว่ามื้อนี้ผมมีภารกิจจะต้องไปปลูก ต้นยูคาลิปตัสก็เลยมาบอกพี่บอกน้องว่าที่ห่างหายหน้าไปไม่ได้บ่ได้ไปไสครับ YouTube บ้านนอกก็ยัง อยู่ในโลกของ YouTube เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือหนักขึ้นมาอีก ก็คือมีงานเราเรามีงานประจำงานงานส่วนตัว งานครอบครัวครับงาน YouTube ก็เป็นเป็นงานที่ ที่ใจที่ใจชอบ ที่ใจชอบครับ ถ้าเราไม่ชอบเราคงเดินทางขึ้นมามาฮอดขนาดนี้ผมว่าครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่เมืองเมืองนอก หรือว่าอยู่อยู่ไสก็แล้วแต่ครับที่เฮ็ด YouTube ก็ มีกฎหลายๆอย่างนะครับก็เรียนรู้กันไป ไม่มีอะไร ยากไม่มีอะไรง่ายครับ สู้ๆกันไปครับ ถ้ามันไม่สำเร็จก็ถือว่าเราเก็บประสบการณ์ไว้ให้ครอบครัวให้ลูกเขาให้หลานเขาเบิ่งให้เขาเบิ่งตอนเขาเฒ่าเขาแก่ นี่มัน เป็นจังไดเนาะตัวนี้เนาะ มาเล่าเรื่องการทำ YouTube นะครับมันต้องแบ่งเวลา แบ่งเวลาคือผมมื้อนี้แหละผมก็จะไปปลูกต้นไม้ ปลูกต้นกระดาษดับเบิลเอหรือว่าต้นยูคาลิปตัสพันธุ์ใหม่แล้วก็ผมก็สิลง ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ว่าแต่ละวันนี่ทำอะไรมั่ง ทำไร่ไถนาก็มี <coughs> เพื่อนๆหลายคนครับที่ไม่ใช่ YouTube ที่ที่คนเขาไม่เขาไม่ได้ทำ YouTube เขาก็บอกว่า อ้ายอ้าย ถ่ายเวลาเจ้าลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้เบิ่งนี่เด้อ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งดอกครับผมถ่ายให้เบิ่ง ตอน ตอนจะเอาไปปลูกผมเนี่ยผมสิถ่ายเบิ่งดอกผมไปปลูกแล้วก็ตอนผมก็ลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาช่วงนี้ก็สิ นำเสนอไปเป็นตอนเป็นตอนไป อ่าสิมีหยัง ก็ยังบ่รู้เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องเฉพาะหน้าเนาะ แล้วก็สิเฮ็ดอีกหลายคลิปอยู่ครับ ตามติดชีวิต มาดามที่ตกอับ เพราะมามาดามเพิ่นตกอับอยู่บ้านผมเนี่ยมีสองสามคนที่เคยไปเฮ็ดงานในเมืองนอกได้แฟนฝรั่ง ในอดีตเคยร่ำรวยเงินทองครับแต่ว่า หลังจากไปใช้ชีวิตแล้วกันด้วย ด้วยหยังก็บ่รู้คือกัน ตอนนี้สิ้นเนื้อประดาตัวมาหลายคนแล้วครับ ตอนที่ตัวเองยังสาวยังสวยอยู่เงินทองอาจจะหาได้ง่ายแต่พอเวลาแก่ตัวมาแล้ว สามีก็ทิ้งเงินก็ไม่มีเก็บ ถึงมีเก็บแต่ก็ไม่เยอะ สุดท้ายก็ต้องมาอยู่แถวบ้านผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าราย ไปลงรายละเอียดให้เบิ่งแล้วผมสิลงในคลิปให้เบิ่ง ว่า มาดามเรานั่นน่ะที่ตกอับนะ ใช้ชีวิตกันแบบไหน คอยติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ อาจจะไปช้าหน่อยแต่ไปแน่นอนไปเยี่ยมเพื่อนเพื่อนมาหาเรา ใน ในกฎของ YouTube ในกฎของคนทำ YouTube เขารู้อยู่นะครับว่าถ้าเพื่อนมาหาเราเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเขามาให้กำลังใจเราเขามาด้วยใจ เพราะฉะนั้น กฎข้อนี้ผมไม่ลืม ไม่ลืมแน่นอนครับยังไงก็ไม่ลืมขอให้มาใครมา ถ้าใครไม่มาผมก็ไม่รู้ นี่ครับจะเอาไปปลูกวันนี้แหละ สองร้อยต้น ใช้เวลาสามปีครึ่ง ตัดขายครับยูคาลิปตัส ปลูกไว้ตามหัวไร่ไปหน้าแต่แต่ของผมนี่ผมจะปลูกเป็นโซนไว้ ปลูกเป็นโซนเป็นโซนไว้ โซนปลูกมันสำปะหลังโซนเห็ดเอ่อปลูกข้าว ปลูกพวก ไม้ พวกไม้ยางนาพวกสะเดา ปลูกไม้ป่าแหละครับทั่วทั่วทั่วไป เดี๋ยวผมไปถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งลงคลิป ต้นยางนาผมก็ปลูกเยอะ ปลูกเยอะขึ้นกัน ปลูกเพื่อจะ ต่อไปในอนาคตมันมันเกิดเหตุได้ครับพวกต้นยางนานะผมจะบอกให้ฟัง ต้นยางนาในเห็ดเขาจะเกิดนะครับหลังจากสามสี่ปีไปแล้วผมปลูกไว้เยอะครับ ปลูกไว้เยอะ บรรยากาศหลังบ้านครับผมต้นต้นกล้วยต้นยางนี่ผมปลูกเองเลยได้ครับนี่ต้นกล้วยต้นยางนี่ผมปลูกเองไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีอย่างหลายครับพี่น้องมาแนะนำกันสั้นๆทักทายกันสั้นๆขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับ สู้ต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่าน ผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ไปพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ